สวัสดีครับพี่น้องปองปายสมุทรสวนครับวันนี้เอาที่ลาพามากินนี่ครับ ยำยำกุ้งยำกุ้งยำทะเลเนี่ยนะครับ พี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกัน สำหรับวันนี้ของเอาที่ลาจะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเนาะ ก็จัดมาตาม นี่เลยครับพี่น้องก็จะมี ผักก็จะมี วิชัย ตัวฟักยาวแล้วก็บักเขือแล้วก็แตงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมาแซ่บๆน้องกันนะพี่น้องเดี๋ยวเอาซิมเบิ่งก่อน ทำแหลกเป็นไดพี่น้อง <laughs> โอ้ สุดยอด ในมือทุดจีนเนาะสินเจียอยู่อีชินนี่ฮอดใช้เนาะปีใหม่ ปีใหม่จีนบ่เอิ้นแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปีใหม่ของ พี่น้องทาง ประเทศจีนเพิ่น อืม เออแล้วก็ พี่น้องทางไอ้ ประเทศไทยเชื้อสายจีนสุผู้สุคนเนาะ สินเจียอยู่อีสินสินนี้ฮวดไช้สุผู้สุคนครับพี่น้อง <laughs> เอาเอาเป็นคนอีสานเด้อพี่น้องเด้อเอามาแซ่บๆนำกัน เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนคำแรกเป็นไดพี่น้อง อืม คำแรกก็สุดยอดเลยพี่น้องอืม ครับ โทษ อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ยำวุ้นเส้นทะเลพะ ทางทีมงานเพิ่นว่า อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกัน เอาไปอย่างพาเลยหนังผีขี้คร้านฮ้อนหมาพะนะ <laughs> ภาษาเขาบอกเนาะหัวหมอนกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ อืม อืม เบิร์ครับเนาะ เรื่องความแซ่บของ อืม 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 เบิร์แล้วครับ โดนโดนถึงบ้านเพิ่ง จังพาเฮ็ดสู่กินครับพี่น้อง กินไปแล้ว ถึงบ้านเพิ่งขออนุญาตกินไปก่อนเนาะ มันปืนทีบ่พอพี่น้องแล้วว่าจงไว้เออแล้วอาสิลา มาทักทายพี่น้องได้จักหน่อยว่านะ <laughs> มาแซ่บกันพี่น้องโอ้ยแซ่บแห้งเผ็ดพร้อม <laughs> อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยโดนๆกิน ทีหนึง อันนี้ของสิ <laughs> สุดยอดเลยครับพี่น้อง อืม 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 ขึ้นของเราที่ลาไอ้ช่องของเราที่ลาประมาณนี้พี่น้อง อืม นี่พื้นที่จังได๋ถ่าย ให้เบิ่งสิครับพี่น้อง จะมา แซ่บๆนำกันครับผ้าแรงผ้าแรงพี่น้อง <laughs> อืมของเราที่ลาก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อืม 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 เอา แซ่บพี่น้อง อืม รู้จักได้พี่น้อง เราหยำก่อน สำหรับคลิปนี้เอาที่หลาเอาพอมาเนี่ยแล้วพี่น้องเด้อ ต้องน้องคนเปิดเพลงตึมทางด้านน้อง เพลงมันเขาในช่องได้ เชิญพี่น้องมาก แต่น้องกันครับพี่น้อง สำหรับมัน ก็ฝาก พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้คนกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe เอาที่หลาเด้อในช่องเอาที่หลา JB channel ครับพี่น้อง ผมเป็นอย่างไรครับสำหรับมือ ก็จะประมาณนี้ เสียงใจผู้คนเปิดเพลงครับเสียงเพลงมันดังแน่นอน เอาสำหรับคลิปนี้ เอาทีละ เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามกดไลค์กด subscribe เอาทีละครับ แล้วพี่เอาสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ